ชาวสุพรรณบุรีรู้ไหมคะว่าตอนนี้ตลาดเก้าห้องอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเราคาเฟ่และพื้นที่แสดงงานศิลปะเปิดใหม่ซึ่งเป็นการรวมกันของ
มี ค่ะ
3 ตัวพ่อตัวแม่ในวงการศิลปะพื้นที่ตรงนี้เพื่อชุบชีวิตตลาดเก้าห้องขึ้นมาอีกครั้งค่ะที่นี่มีชื่อว่าวิสิตอาร์ตสตูดิโอค่ะโดยในฝั่งนี้นะคะจะมีร้านกาแฟชื่อว่าร้านเสือสุพรรณค่ะแต่วันที่เราไปร้านกาแฟปิดค่ะและอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นร้านชาชื่อว่าชยากรคัพทีสโลบาร์นี้เราได้มีโอกาสคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ชยากรเรืองจำรูนซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
เปิดป่ะ ค่ะ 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 วัน ค่ะ
ผมไม่ใช่คนในพื้นที่แต่อยากลงมาช่วย
อืม
อะไรให้ตลาดเขาคึกคืนขึ้นน่ะก็เลยมาเห็นสภาพแล้วเราก็เลยชอบ
นอกจากนี้บ้านไม้ที่ใช้เป็นพื้นที่แสดงศิลปะนี้เป็นบ้านไม้เก่าแก่แห่งตลาดเก้าห้องที่สร้างมานานกว่า
เอ
70 ปีแล้วพิกัดก็จะอยู่ใกล้ๆกับริมแม่น้ำท่าจีนเห็นวิวสวยๆแบบนี้เลยคนทั่วไปสามารถเดินขึ้นไปดูผลงานศิลปะที่ชั้น
แล้วค่ะ คน
2 ได้ค่ะเดินลอดไปที่อีกหนึ่งฝั่งของบ้านนะคะก็จะเจอกับพื้นที่แสดงศิลปะอีกหนึ่งผลงานศิลปะจะมีการสอดแทรกเรื่องราวของตลาดเก้าห้องเอาไว้และพื้นที่ตรงนี้ก็มีชั้นลอยให้ดูงานศิลปะด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากตามเราไปชมผลงานศิลปะหรืออยากจะไปนั่งจิบชากาแฟแบบชิลๆที่นี่จะตั้งอยู่ภายในตลาดเก้าห้องเลยค่ะแต่จะเปิดแค่วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะตามแอดไปก็สามารถตามกันไปได้เลย
แล้ว จุด ซับ ทิว ใครอยาก